พวกอะไรรุ่นพวกโอ้ย ตัวงาม ดิ้นดิ้นดิ้น ถือจบ นี่พ่อปลาดุกครับ ดิ้นน้ำนะปลาช่อนครับ ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับนุพงษ์บายใจเนาะครับ มื้อนี้เราก็สิมาใส่เบ็ดครับ ส่วนหมายของเฮาหน้าเขาครับ ใส่น้ำปลาเขาคือเก่าครับ ส่วนเหยื่อของเฮาก็สิได้เป็นไส้เดือนครับ เบ็ดเฮาก็สิมีอยู่จำนวน30หลังครับ ไส้เดือนก็หายากยากครับกิเลสก็บ่มีเลยครับได้ไปขุดขี้กระเดียนมาใส่ครับขี้กระเดียนขุดยากครับ บ่ค่อยมีครับหายากหลายครับช่วงนี้ มีแต่คนใส่เบ็ดมีแต่คนไปหาขุดครับ แถวบ้านผม ผมก็บ่ได้ใส่เบ็ดหลายมื้อแล้วครับ เมื่อกี้ฝนบ่ตกครับฝนหัวจะตกมาครับหัวจะมีน้ำครับ พอดีครับว่างงานครับมื้อนี้ครับก็เลยออกมาใส่ครับ เอ้าจังไดมันก็ขออนุญาตไปหาใส่ก่อนนะครับ มื้อแลงเฮาจังมาลุ้นมายามนำกันเนาะครับ ครับสวัสดีครับได้เวลามายามเบ็ดแล้วเนาะครับจังไดเฮาก็ไปลุ้นหลังแรกนำกันเนาะครับ หลังแรกบ่เทื่อครับ ลุ้นหลังต่อไปครับ ไปครับลุ้นหลังต่อไปเหมือนกันครับ ถือครับโอ้ ปลาคอพี่น้อง พวกอะไรรุ่นพวกโอ้ย ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่ครับ มานะ ขออนุญาตปลดด้วยครับ พี่น้องครับยามไปเรื่อยน้ำกันครับ หลังนี้ก็เม็ดอิ่มซิมครับ ไปครับพี่น้องครับยามกันไปเรื่อยครับ หลังนี้บ่ถือครับเหยื่อก็ยังอยู่ ดิ้นดิ้นดิ้น ถือจุครับ ไปยังไปยังวะ ปลาช่อนครับ ไป ไปครับพี่น้องดิ้นครับดิ้นดิ้นไปยังนี่ ซุ่มไม่ดิ้นครับ ปลาช่อนอีกแล้วครับ โอ้โห อื้อหืออย่างแรงเลยครับ เรียบร้อยครับ ดิ้นครับ ดิ้นครับ เอาอีกแล้วพี่น้อง ปลาหยังนี่ ปลาช่อนครับ ปลาช่อนน้อยครับ พันกอหญ้าอำลำครับ ไป ขออนุญาตเก็บครับ ไปต่อครับ หลังนี้บ่โดนครับ เหยื่อหล่อนครับ ถืกปลาหยังครับ ถืกปลาช่อนครับพี่น้องครับ ช่อนน้อยครับ ขออนุญาตเก็บครับ นี่ครับ ดิ้นครับ ดิ้นเล็กน้อย ไปยัง อยู่บ่ ยกขึ้นมาครับ ปลาช่อนครับ โอ้ มื้อนี้ถืกแต่ปลาช่อนครับ ไป ขออนุญาตเก็บครับ น้องครับ เนี่ยไปคันส่งดินครับ สิเป็นปลาหยังเท่านั้นแหละครับ ปลาหยังวะพี่น้อง พี่ปลาดุก ปลาดุกครับ พ้อปลาดุกครับ ดิ้นนาวๆ เลยครับ เอา ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ย่านหลุดครับ ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ มาลุ้นมายามนำกันนะครับ ไปครับ ลุ้นหลังแรกกันเลยครับ ยามมื้อเช้าสิมีตัวเห็นบ่ครับ มิดซีรีส์ครับ หลังแรกครับ ไปครับ ลุ้นหลังต่อไปครับ มิดซีรีส์ครับ เหยื่อก็บ่หล่อน สิมีตัวเห็นบ่ครับ ยามมื้อเช้าครับ หลังนี้ก็มิดซีรีส์ครับ <laughs> ไปครับ ลุ้นต่อไปครับ บรรยากาศดีดีครับ ยามมื้อเช้าครับ หลังนี้ก็บ่ถืกครับ โอ้ย มันสิมีจักตูดสองตูด พอให้พี่น้องได้เห็นบ่น้อครับ อันนี้ก็มิดซีรีส์ครับ <laughs> ไป เดินต่อไปครับ จะมีตัวเห็นบ่ครับมื้อนี้ เขาเจ้าก็มายามเบ็ดด้วยกันครับ อันนี้ก็บ่ถืกครับ สิบ่มีตัวดีบ่พี่น้อง ยามมื้อเช้า อันนี้ก็มิดซีรีส์ครับ ไปครับ ลุ้นต่อไปครับ หลังนี้ก็ว่างเปล่าครับ มิดซีรีส์ครับ มิดซีรีส์ครับ หลังนี้ก็ได้ ดิ้น ไม่ดิ้นครับ ถืกปลาหยังครับ ปลาเข็งครับ พี่น้อง มิดซีรีครับ หลังนี้บ่ถืกครับ หลังนี้ก็บ่ถืกครับ ไปครับ ลุ้นหลังต่อไปครับ ฮะ ปลาหยังก็มาค้างจั่งซี้พี่น้อง ปลาค่อ บ่ตายติครับ แนวนี้ ลุ้นหลังต่อไปครับ ลุยน้ำลุยหญ้าไปนำกันครับ ไปครับ หลังนี้ดิ้น ดิ้นครับ ดิ้นค่อยๆ นี่ปลาเข็งเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ถืกครับ มิดซีรีครับ หลังนี้หว่านบ่ถืกพี่น้อง ปลดขึ้นมาถืกอยู่ครับ พันอำลำเลยครับ เป็นปลาดุกครับ <laughs> หว่านสิบ่ถืก ไปครับ ลุ้นหลังต่อไปครับ มื้อเช้าก็มีตัวเห็นอยู่ครับ เห็นว่าก็ได้ มิดซีรีครับหลังนี่ มิดซีรีครับ หลังนี้ก็มิดซีรีครับ ครับ เทสามสี่หลังนี่แหละครับ หลังนี้ก็บ่ถืกครับ หลังนี้ก็มิดครับ ไป ไปครับ ลุ้นต่อไปครับ แดดก็เริ่มออกแล้วครับ ถืกปลาหยังพี่น้อง ปลาหยัง ถืกปลาช่อนครับ เอา เก็บก่อนนะครับ ไปครับพี่น้องครับ ไปลุ้นหลังสุดท้ายนำกันครับ หายมิดซีรีส์ครับ บ่ถืกครับ ผลงานครับ ถึงเมื่อคืนนำครับ จั่งใดขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อครับ เข้ามาติดตามครับ เอา มื้อนี้ก็ได้ประมาณ 2 โลกว่าอยู่ครับ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ครับ มื้อนี้ขอลาไปก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ